นี่คือคลิปแรกของของทางช่อง Minecraft ที่เราได้เล่นในด่านนะครับผมแต่ดูเงินผมในเกมตอนนี้ดิห้าร้อยหกบาท ผมมีเงินเยอะที่สุดในเซิร์ฟและ และถามว่าผมไปเอามาจากไหน ผมอยู่ในเกมเนี้ยมันเป็นชั่วโมงแล้วแล้วผมก็ได้รับอะไรก็ไม่รู้ จนเพชรผมเหลือเท่าเนี้ย ดีใจมาก จะรู้ไหม ตอนแรกๆอ่ะผมมีเพชรแค่หกเองนะ แต่พอผม เดินเล่นไปมาไปมาแบบเนี้ยอยู่ดีๆมันเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะ ผมเล่นแบบ เนี่ยผมขอเปิดให้ทุกคนดูได้ไหม เนี่ยเลยแต่ผมเล่นในเนี้ยเป็นชั่วโมง ผมจะ เล่นอีกด่านนึงเนี่ยมันจะเล่นด่านแบบด่านต่อสู้นะครับผม ไหน ต่อสู้จริงเป้า อู้เต็มเลย ดูดิ อะไรเนี่ย โอ้หายต้องห้าพัน ไม่ซื้อแล้ว ขายแพงเลย นะครับทุกคน แป๊บเดียว ผมอยากเล่นในแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมขอเล่นหน่อยได้ไหม ทุกคนให้ผมเล่น เรียกกด subscribe กับคนที่ติดตามผมมานานนะผมจะกด subscribe ให้เลย ผมจะกด subscribe ให้ถึงหนึ่งพันเลยนะใครอยากได้ subscribe จากผม ก็มาได้เลยนะครับผมผมอยากเข้า เอ๊ะ บ้าเลย เนี่ยผมอยากขึ้นมากเลย ที่วีที่มึงจะมีทุกที่ไม่ได้นะ อืม เออยังไม่สู้เรียนเลยนะครับ มันคืออะไรอ่ะ อยากได้ อะไรผมต้องทำอะไร อยากซื้อ ผมรับซื้อครับ อ่ะบ้าอะไรวะ เฮ้ย ผมว้ามาเลยนี่นะครับผม ผมเสกทุกอย่างได้เลยโอ้โห โคตรเท่ ผมบินก็ได้ด้วย นี่ไง เป็นไงเป็นไงเป็นไง โกงปะล่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว ขอสร้างไอ้ แคนทีไม่มีไหม ก่อนนะ เออมีแต่ที่เราตามหาทางนั้นทางนั้นเลย command ก็หายากด้วย สิเวอร์ชันนี้ยังไม่มี command เลย ผมเล่นเวอร์ชันนี้ยังไม่มี command block ด้วยสิ เกมมันอัปเดตแล้วนะเนี่ยครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่มีแอคสล็อตนะ เพิ่งอัปเดตมาในเวอร์ชันนี้เลย เดี๋ยวมันจะมีแบบตามระดับเลย แต่ผมไม่ขอถามเลย ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวขอวางบล็อกก่อนนะ แบบพวกนี้ ไม่ไม่เจอสัตว์อะไม่เจออะไร แป๊บเดียว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอ้า มันเป็นได้อย่างเดียวหรอวะ กระโดดโลกแล้ว What the fuck? What the fuck? What the fuck? มึงอยากอยากสร้างออบบี้ตัวเอง นะออบบี้แบบยากๆเลยนะ แต่มันสร้างไม่ได้ สร้างออบบี้ยากๆแบบให้ตัวเองเลยนะครับ ออบบี้ยาวๆเลยนะครับ มันมากเลยออบบี้เนี่ยผมอยากเล่นมาก ขุดไปตรงนั้นไม่จากตรงนี้นะครับผมขุดยาวๆเลย นี่อ๋อ เออ เงิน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  ออบบี้เนี่ยผมชอบเล่นมากเลยนะครับ ไม่ขุดไม่สุดเลยนะ จะขุดหลุมให้กว้างขนาดคูณสี่นะครับผม กว้างขนาดคูณสี่เลยนะ จะได้แบบกระโดดง่ายๆ นี่กระโดดมาถึงสุดแล้ว อีมันก็สุดขอบแล้วแล้ว ผมจะสร้าง เป็นสะพานแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะผมผมจะทุบมันออกนะครับ ชิ้นที่ใช้ไม่ได้ผมก็จะทุบออกให้หมด แบบไกลๆเลยนะครับผมอันนี้ไกลๆ อู้มันติดกันวะ เหมือนหน้ามันจะติดกันวะ เออ จะสร้างให้หมดทุกที่เลยนะ ง่ายเกินไปปะ เออตรงเนี้ยผมจะเริ่มต้นด้วย ก็ เออ นี่ไง แป๊บ เออเนี่ยแหละมันจะทำได้นะ เฮ้ย obby ผมใกล้จะเสร็จแล้วว่ะ โอเค obby parkour ก็เสร็จแล้วนะ ผมจะเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ผมจะทำ นี่นะ สร้าง obby ให้ดู อยากเล่น obby มาก ถ้าผมได้เล่นสักครั้งหนึ่งนะ ผมเบิกแบบ เออแบบผมจะร้องไห้เลยถ้าผมได้เล่น obby ดิ ไม่ครับ กติกาคือห้ามกองห้ามอะไรนะครับทุกคน ถ้าในแบบ Toilet Tower Defense ทุกคนมีตัวอะไร ก็ฝากเม้นต์มาด้วยนะครับ ผมก็มีพวก mythic แหละแล้วก็พวก godly เออ พวก Present Man ผมมีเนี่ยมีหมดเลยที่ทุกคนต้องการ Present Man ผมชอบ มาก ผมต้องไปซื้อในบริการบอก ที เอช บอก ที เอช ดอท คอม ดอท คอม นะครับ บอก ที เอช ดอท คอม ดอท คอม ดอท คอม เดี๋ยวแบบเดี๋ยว ผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นดู เออแต่อย่าลืม ต้องปิดทีวีด้วย เอ้ยพาควาถึงว่ะถึงไม่ถึง อุ้ยมันไกลไปว่า อุ้ยผมโกงนี่ว่าลืมไป มาเอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถ้าได้ผมไม่พลาดแล้วนะ ถ้าทุกคน ถ้าผมไม่พลาดพลาดรอบเนี้ย กดหนึ่งค่ะถ้าไม่เชื่อกดสองครับผมอ่ะผมจะไปแล้วนะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เอาไม่ได้อ่ะ มาใหม่อันนี้ผมจะทำให้แม่นๆ อุ้ย กระโดดไป เอาไม่ได้ได้ได้ทุกคนก็ต่อไป อ่าไม่ถึง ออกโลกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ออกโลกก่อน ดูออกยังไงวะเนี่ยเออกลับไปโลกปกติซะ ผมจะกลับไปโลกปกติ มา ผมจะกิน คอทุกคนให้ขาดเลย เพราะว่าเพื่อนผมเพื่อนบอกว่า ไม่กัดคอมันเลยนะ คนกับคนดูที่ไม่กดติดตามช่อง มึงอ่ะ เออได้ผมจะ ผมจะไปกัดคอบ้านคุณ เล่นบอกผมอย่างเงี้ยเลยนะ ตื้อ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  ตื้อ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  Go นี่ไงแคทตี้โอ้ What the hell มันมีเฮลิคอปเตอร์เลยมันมึง ขอดูสิว่า เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอป อยากบินไปนู่นอ่ะ เกมมันสามารถซื้อได้ เดี๋ยวผมอยากกลับไปบ้านหลังนั้นมาก แป๊บหนึ่งนะ จะไปยังไงวะ ไปยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ ผมจะลอง ขึ้นไปบน ตึกลิงนะครับผม เนี่ยผมจะขึ้นยังไง แป๊บเดียว ผมมีสูตร ให้ทุกคน ก็ไปไปเลย โอเค นี่คือเรื่อง นี่คือทุกคนมาที่ก่อน ครับ โอ้มันวิ่งไปแล้ว ต้องมาทางนี้ก่อนแล้วก็วิ่งวนวิ่งวน ตรงนั้นนะครับผมก็จะวิ่งไปตรง ไอ้นั้นต้อง เอ๊ะ มันมีสองฝั่ง โอเคผมขอซื้อเนี่ยแล้วกัน ราคาสี่พัน โคตรนานกว่าจะได้ เออเนี่ย ที่ผมบอกว่าจะเข้าให้ทุกคนดู เนี่ยแหละตึกเนี้ยน่าจะเข้าได้นะ เดี๋ยวที่ไม่ได้ลงคลิปนาน จะเข้ายังไงวันนี้มันจะมีทางเลือก ตรงนี้ไม่มี เฮ้ย เอ๊ะอ๋อมันมีทาง ให้ไปอยู่ อ๋อ ว้าย ไม่สั่นตึกวะ มาผิดตึกปะวะ ตึกนั้นปะวะเออตึกนั้นมาผิดตึก ต้องไปตรงนู้นก่อนนะครับ เด็กๆทั้งหลาย ขึ้นมาทางนี้เลยก็เลี้ยวซ้าย ก็ลองมาตรงนี้นะครับ ว่าอยู่อะไร ครับ แล้วผมบอกว่า เนี่ยเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเขาวงกตจิ๋วนี่ว่า ผ่านไปผ่านมาไม่สนใจนี่ จำได้ว่าผมมาสักครั้งหนึ่งใครจำได้ก็ฝากคอมเมนต์ นี่นะ ผมจำได้ว่ามันครัวนี่แหละ แต่ผมลืมแล้วว่าพาครัวตรงไหนเนี่ย ถ้าคุณไม่ยอมคอมเมนต์ผมจะไม่กดติดตามช่องคุณ เลิกทำยูทูบ คุณยังไม่ยอมเม้นผม ใครเม้นผมมันจริงนะครับผม โอ้นี่ไงพาครัว อย่างง่ายจริง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะผมจำได้ว่าผมมาตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะ ที่บ้านเนี้ย น่ะมันมาทางนู้นใช่ไหม แต่เราก็ต้องมาทาง สาธารณะ สาธารณะ ไม่ใช่สาธารณะ ก็สาธารณะนะครับผม เออไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแหละผมเลย มาทางนู้นผมจำได้ ขึ้นบันไดตรงนู้นก็ไปแล้วก็เจอแล้ว นี่ไงตรงเนี้ย เนี่ยทำได้ ผมเป็นคนจำ เยอะจ้า เดี๋ยวก่อนนะไปยังไงวะ เออถึงแล้วเน็ตผมอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ โอ้โห เน็ตหายตลอดเกินแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ มันตกโอ้ไม่ถึง โอ้โหเล็บ เสียงอะไรวะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มีเลยขายด้วยตรงนี้แล้วนี่อะไรวะนี่ กี่บาทโอ้ขายตั้งสี่บาทดูไปซื้อแล้วขอโทษนะพี่ขอโทษนะพี่ เอ๊ะ อะไรวะ วิ่งไปที่ตึกก่อน เรียกว่า อุ้ย ผมต้องไปทางนู้นก่อน เดี๋ยวไปไปไป เออ เออ นี่ตรงทางมาทางนั้นมาจากตรงนู้น โอ้โคตรไกล เออ เออผมอยากจะร้องว่า เราต้องไปทางช็อปกันนะครับผม เราห้ามไปทางนั้น ไปทางนั้นน่ะเราต้อง เราต้องหาหาบล็อกมาต่อดิเพื่อเราจะได้ข้ามกำแพงเราต้องเติมมานะถึงเราจะได้บล็อกมา แต่ผมจะ โอ้โห เล็กไปเลยเหรอเนี่ยมันจะพาควายทุกคนดู จะเทพ หนึ่งนะ เออตรงเนี้ยเลยนะเราต้องโดดให้ถึงเฮ้ย ไม่อยากจะเล่นแล้ว ไม่อยากตาย ผมจะเปิดกล้องให้ดูไหมผมว่าผมจะเปิดกล้องให้ทุกคนดูไหม เพื่อจะได้รู้ว่าหน้าตาผมเป็นยังไง กับ ผู้ติดตามใหม่นะครับผม เออก็ไปดูคลิปกันในเลยนะ ไปดูคลิปเลย อืม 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 เอ้ย ผมไม่เล่นแล้วนะครั้งนี้ถ้าผมพลาดอ่ะคือผมไม่เล่นแล้ว ไอ้พาควยเนี่ยผมจะไม่เล่นแล้วถ้าผมร่วงอีกอะ ผมร่วงอีกอะผมจะไม่เล่นแล้วเออไม่ร่วง ผมไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องกับคลิปยาวคลิปหน้านะผมไม่เคยเปิดหน้าเลยนอกจากคลิปแรกของช่องนี้ Black Right Subscribe.